สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำพริกลาบครับพริกลาบเหนือครับ ใส่มะแขวนใส่เครื่องเทศที่ มีอยู่ในบ้านเรานะครับผมทำง่ายๆครับลองมาทำกันดูครับ
ครับก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะก่อนเลยครับเอาพริกไปคั่วก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับเอาพริกไปคั่วก่อนครับ อันดับแรกนะครับ ครับตอนนี้คั่วตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆครับท่านผู้ชม คั่วพริก ไฟอ่อนเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม คั่วเครื่องเทศทั้งหมด แต่ละอย่างนะครับ อันนี้คั่วพริกก่อนครับ ดูสีสันก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่า คั่วไปเรื่อยๆนะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ครับบางสูตรก็คั่วแบบน้ำมันก็มีครับ แต่ผมคิดว่ามันก็หอมคนละอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะคั่วแบบแห้งๆนี่ก่อนนะครับลองทดลองดูก่อนครับ ดูสีสันก่อนครับ ของพริกครับ มะแขวนดีปีครับ ค่อยๆคั่วไปครับ เครื่องเทศทางภาคเหนือครับ ครับขั้นตอนต่อไปเป็นกระเทียม หอมแดงครับกระเทียมหอมแดงตะไคร้ครับแล้วก็ข่าแก่ครับ คั่วไปเลยครับ คั่วให้มันหอมๆครับ ครั้งแรกของการทำพริกลาบครับ ถ้าทำอร่อยนี่ก็จะทำ ทำแบรนด์เลยครับ <laughs> ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับ พริกลาบเหนือ ไม่ต้องซื้อครับ สูตรเราเองครับ มีอะไรใส่ไปเลยครับ ต้องเน้นให้มันหอมนะครับผมจะเน้นให้มันหอมเครื่องเทศ เยอะๆครับ สุดยอดครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ ไฟอ่อนๆนะครับผม สุดยอดครับ นะครับเอากะปิมาอังไฟไว้ครับท่านผู้ชมนี่สูตรเด็ด นะครับ กะปิครับ อังไฟไว้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปตำในครกครับ กินส่งให้มันส่งกลิ่นสักหน่อยครับ ตั้งไฟไว้ครับ กะปิครับนี่เป็นกะปินะครับ ครับท่านผู้ชมสูตรผมเอาเครื่องเทศลงก่อนครับนี่ครับเครื่องเทศ นี่ครับเดี๋ยวตามด้วยพริกนะครับตามด้วยพริกนะครับตำไปเลยครับท่านผู้ชมตำไปเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ผมขออนุญาตตำก่อนนะครับครับ นี่เป็นเครื่องเทศที่เรา ตำแต่เครื่องเทศนะครับนี่ครับ ละเอียดแล้วครับหอมครับเดี๋ยวเราเอาพริกใส่นะครับท่านผู้ชม พริกใส่เลยครับพริกใส่เลยเนาะ แล้วก็ตำพริกครับ ตำพริกไปก่อนนะครับ ครับขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ถนัดครับตำที่พื้นเลยครับนี่ครับให้ดูสดๆเลยครับ เป็นพริกลาบนะครับ เครื่องเทศหอมครับ เป็นครกไม้ครับ original <laughs> นี่ครับนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตำให้มันละเอียดก่อนนะครับ ขออนุญาตตำที่พื้นนะครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็น นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับเป็นกะปิกับนี่ครับที่เราคั่วไว้นะครับผม ครับวิธีการสุดท้ายครับนี่ครับ ผสม คั่วน้ำมันนิดๆครับ ครับสูตรเด็ดเก็บไว้ได้นานครับ ใส่ตู้เย็นใส่ ไว้ข้างนอกก็ได้นานอยู่ครับ นี่ครับ ลาบ ผมปรุงไว้แล้วครับ นี่ครับ เก็บไว้ได้นานครับท่านผู้ชมนี่ สุดยอดครับ พริกลาบช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับนี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดได้ทำคลิปต่อไปนะครับนี่ครับ พริกลาบช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับเดี๋ยวต้องลองครับซื้อ ต้องลองว่าซื้อเนื้อมา ลองลาบดูครับนี่ครับ นี่ครับถ้าผ่านนี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์เลยครับนี่ครับ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ